สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ ไปหาเห็ดนะครับ เอฟ ซี ได้ไม่เยอะ เห็นเห็ดเห็ดรวมนะครับ เอฟ ซี เนาะ เก็บเอาอยู่ครับ เอฟ ซี มีทั้งเห็ดผึ้ง เห็ดละโงก เห็ดเผาะ มีหลายชนิดเนาะ เพราะว่าเห็ดละโงกออกเยอะอยู่ครับ เอฟ ซี ไปไม่ทันเขาเนาะ เพราะว่าตื่น ตื่นมาก็ต้องรีบมาครับ เอฟ ซี แต่ไม่ทันเนาะ เพราะว่าเขาขี่มอไซค์ไปจอดตรงป่าเห็ดเลยเนาะ ของผมก็ได้อีกไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ มีทั้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งหวาย เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดละโงกสองดอกสามดอกนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เห็ดปวกเนาะ ดอกหนึ่ง ผมก็กำลังเดินทางกลับนะครับ เอฟ ซี ตอนไปไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าเดินไปกับเพื่อนเนาะ ต้องกลับ นี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว ยังไม่ทานข้าวเช้านะครับ เอฟ ซี กลับไป นี่โอ้โหแดดร้อนเนาะ ได้เห็นเห็ดละโงกเขาแล้วครับ เอฟ ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่า เขาก็มานั่งคุยอยู่ตรงที่ผมหาเห็ดเผาะนะครับ เอฟ ซี เขาเจอกันเนาะ เขาก็ไปหาเห็ด ผมก็ไปหาเห็ดเหมือนกัน ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ เอฟ ซี โอ้ยแดดร้อนแล้ว นี่สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับ เอฟ ซี นี่ครับเห็ดผม มีหลายชนิดเนาะ มีทั้งเห็ดผึ้งเห็ดละโงกนี่เห็ดละโงกละโงกเหลือง ก็เห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะ ก็ไป เอฟ ซี กลับบ้าน ตอนนี้ผมก็มาใกล้จะถึง แล้วแม่น้องก้อยก็จะมารับหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ถ้าไม่รับก็ต้องได้เดินกลับเนาะ เพราะว่าลืมนัดไว้นะครับ เอฟ ซี นัดแม่น้องก้อยแม่น้องก้อยก็ไปหาเห็ด ไปกับยาย ไปกับยายนะครับเดินยากเนาะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ นี่ครับ ด้านโน้นนะครับเป็นบ้านผม อยู่ นี่ครับเป็นโคกเป็นดาน เป็นหิน ไปตรงที่เอาเห็ดเผาะนะครับ เอฟ ซี ถ่ายคลิปอยู่เนาะ เห็นทีแรก คิดว่าจะเยอะนะครับ เอฟ ซี โอ้โห หาไปหามาก็ไม่ได้ เดินไปดูเห็ดละโงก เห็นสองดอกสามดอก ทีนี้ไปก็เห็นแต่ ตรงที่คนเอาเขาเอาเนาะคนเอา เห็นรอย อยู่ครับ เอฟ ซี วันพรุ่งนี้ค่อยไปใหม่นะไปหาเห็ดละโงกนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า วันนี้ไปไม่ทัน ไม่ได้เอามอไซค์มาเนาะ ก็มันไม่ทัน กว่าไปถึงนะครับ เอฟ ซี เขาเอาหมดแล้ว เขาจะขี่มอไซค์มาเลยนะครับ เอฟ ซี เห็นแต่ รอยรถมอไซค์เนาะ แต่ก่อนนี่ ผมก็ยังไม่รู้นะครับเราเห็ดเห็ดละโงกออกนะครับ เอฟ ซี ไปเห็นวันนี้แหละครับ เห็ดผึ้งออกนะครับ เอฟ ซี เห็ดละโงกเพิ่งจะออก ดอกมันยังไม่เท่าไม่แก่นะครับ เอฟ ซี ยังไม่เท่าเนาะยังไม่บานเนาะ เห็นเขาเอาอยู่ในตะกร้าเขา วันนี้ค่อยไปใหม่เนาะ ไปหาเห็ดละโงก หาเห็ดผึ้ง ผึ้งขม ผึ้งเข้า มัน เห็ดผึ้งขมนี่มันจะขมนะครับ เอฟ ซี นี่เห็ดรวมนะครับ เอฟ ซี เอา แกงรวมนะครับ เอฟ ซี ก็จะอร่อย มาครับ เอฟ ซี เขาก็มาหาเห็ดนะครับนี่ ครับ เขาหาเห็ดเผาะ ขอดูหน่อยครับ <laughs> ไม่ใช่ อู้
เดี๋ยวผมผมจะมาครับผมมามานั่นดูสิ
นี่ครับเขาหาเห็ดเพาะ โอ้แถวใกล้ๆนี่ก็มีเนาะ เอฟ ซี เนาะ ผมไปไกลมากเลย ไม่ได้เนาะ
คนยางไก่ครับ
คนย่างกาย คนเดินกายหมดเนาะเดินผ่านหมดเนาะ
ครับ
โอ้ โอ้แถวนี้ก็มีเห็ดเพาะ
มีเบิดแล้วครับรถนี่
อะไรนะ
มีหมดรถอยู่แถวนี้
โอ้ คนเดินผ่านหมดเนาะ
ครับ
เอาใกล้ๆนี่ครับ เอฟ ซี ไม่ได้ไปไกลเหมือนผมเนาะ อย่างว่าแล้วผมไปเอาครับ เอฟ ซี นู่นไกล เพื่อไปหาเห็ดละโงกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะอ่ะ คอยมือก่อนเด้อ
เห็ดละโงกได้บ่ครับ
ได้หงเขาได้หลายอยู่ได้แหละ ไปครับกลับบ้าน ก็ใกล้จะถึง ไร่มันสำปะหลังเขาครับ เอฟ ซี โอ้ วันนี้เขาปิดรั้ว เขาปิดรั้วนะครับทำรั้วกั้น ไม่ให้วัวให้ควายเข้าเนาะมากิน